สำหรับวิชานี้นะครับก็มาพบกับผมตรีบุญเจือนะครับจากสำนักงานกสทช.ซึ่ง วันนี้จะว่าด้วยเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อนะครับซึ่งในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อมีความเกี่ยวข้องกับกสทช.เนื่องจากว่ากสทช.เนี่ยเป็นองค์กรของรัฐที่เป็นอิสระนะครับทำหน้าที่ออกใบอนุญาตให้กับสื่อที่เรียกว่าวิทยุโทรทัศน์ การกำกับดูแลด้วยและยังทำหน้าที่ในเรื่องของการทำให้เกิดประโยชน์กับผู้บริโภคด้วยนะครับผู้บริโภคในที่นี้ก็หมายถึงประชาชนที่รับสื่อในรูปแบบต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อจึงเป็นทักษะหนึ่งของประชาชนก็มีความเกี่ยวข้องกับกสทช.ซึ่งมีหลักสำคัญอยู่3ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกก็คือเรื่องของการเข้าถึงนะครับข้อที่2ก็คือเรื่องของการเข้าใจข้อที่3ก็คือเรื่องของการเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับผมจะขออนุญาตใช้โอกาสเนี้ยเข้าถึงข้อมูลข่าวสารผ่านเทคโนโลยีหน่อยหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อในเชิงของวิชาการนะครับก็มีหน่วยงานองค์กรต่างๆที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคนนะครับพัฒนาทักษะของคนให้เกิดการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยองค์กรที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือยูเนสโกนะครับซึ่งยูเนสโกเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อไว้เหมือนกันนะครับที่บอกว่าเป็นน้ำหนักของการรู้เท่าทันสื่อเป็นเรื่องของการเสริมสมรรถภาพในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารแล้วก็เป็นเรื่องของความรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมของคนที่จะเรียนรู้ให้รู้จักกับสื่อนะครับโดยที่มีองค์ประกอบสำคัญอยู่ด้วยกัน4ข้อนะครับก็คือเรื่องของการเข้าถึงหรือว่า access นะครับ2คือเรื่องของการวิเคราะห์นะครับหรือว่า analyze 3 ในเรื่องของการประเมินค่าหรือ evaluate นะครับแล้วก็4ในเรื่องของการสร้างสรรค์หรือว่า create นะครับนี่ก็คือหลักคิดของ UNESCO ซึ่งกสทช.เนี่ยก็มารวมหลักเข้าด้วยกันเป็น3เข้าเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายๆนะครับเข้าถึงนะครับก็คือเป็นเรื่องของการที่เราจะเข้าใจในสิทธิของตนเองแล้วเราก็มีความรู้แล้วก็มีทักษะที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายนะครับเข้าถึงข้อมูลข่าวสารโดยที่ไม่จำกัดในเชิงพื้นที่ไม่จำกัดในเชิงของข้อจำกัดเชิงร่างกายนะครับแล้วก็ไม่จำกัดในเชิงของความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่จะเข้าถึงได้นะครับ สำหรับเข้าที่2นะครับก็เรื่องของการเข้าใจนะครับเข้าใจเนี่ยจะมีคำถามประมาณ5ข้อด้วยกันนะครับเพื่อที่จะช่วยส่งเสริมให้เราสามารถที่จะเข้าใจในเนื้อหาของสื่อได้นะครับสำหรับความเข้าใจเนี่ยเราสามารถที่จะไปหาข้อมูลข่าวสารจากในอินเทอร์เน็ตในเว็บต่างๆก็ได้หรือว่าจากแหล่งข้อมูลข่าวสารต่างๆได้นะครับคำถามแรกก็คือใครเป็นผู้ผลิตข่าวสารนี้นะครับซึ่งทำให้เราเข้าใจว่าคนนั้นเป็นใครแล้วก็ผลิตเนื้อหาเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ต้องการอะไรจากเรานะครับคำถามข้อที่2ก็คือเรื่องของเทคนิคของการนำเสนอนะครับเขาจะใช้เทคนิคอะไรเป็นเทคนิคของการโฆษณาโดยใช้เทคนิคการบอกความจริงบางส่วนใช้เทคนิคในเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารโดยการปรุงแต่งปรับแต่งอะไรบางอย่างเพื่อวัตถุประสงค์ก็คือเขาต้องการที่จะมีผลประโยชน์ในเชิงธุรกิจให้เรารู้สึกว่าเราอยากซื้ออยากหามาอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องของเทคนิคการใช้วิธีการโฆษณาอย่างที่3คือการตีความแตกต่างกันได้อย่างไรนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์มีวิธีคิดมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นการตีความของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปตามประสบการณ์และความรู้นั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเองเราก็ต้องใช้ประสบการณ์และความรู้ของเราตีความในเนื้อหาข้อมูลข่าวสารนั้นๆด้วยนะครับส่วนคำถามข้อที่4คือเรื่องของการประเมินนะครับหมายความว่าเราจะรู้ว่าสื่อนั้นมีคุณค่าต่อเราต่อสังคมต่อประเทศอย่างไรนะครับเราก็ไปประเมินคุณค่าของเรื่องนั้นๆนะครับแล้วก็คำถามข้อที่5ก็คือทำไมข้อมูลนี้ถึงถูกนำมาเผยแพร่ใครเป็นคนได้ประโยชน์นะครับเจ้าของสื่อนั้นผู้ผลิตสื่อนั้นไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนอะไรก็ตามนะครับใครเป็นคนได้ประโยชน์นั้นหรือว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนได้ประโยชน์นะครับเราได้ประโยชน์อย่างไรสังคมได้ประโยชน์อย่างไรและประเทศได้ประโยชน์อย่างไรเพื่อที่จะเกิดความรู้เท่าทันสื่อนะครับสำหรับเข้าที่3นะครับก็เป็นเรื่องของการเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับเราในฐานะผู้บริโภคสื่ออย่าเป็นแค่ผู้รับสื่อเท่านั้นนะครับแต่ว่าเราต้องสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับสื่อในรูปแบบต่างๆได้นะครับ ทักษะพื้นฐานที่สุดของการเข้าไปมีส่วนร่วมก็คือเราสามารถที่จะพูดคุยกับคนอื่นๆได้นะครับเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าอะไรคือประโยชน์อะไรคือโทษของสื่อนั้นได้นะครับซึ่งถ้ามากไปกว่านั้นเราก็คือสามารถที่จะไปแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกับสื่อกับผู้ผลิตสื่อกับเจ้าของสื่อนั้นได้นะครับและถ้าเข้าไปมีส่วนร่วมที่มากกว่านั้นอีกเมื่อเรารู้ว่าสื่อเนี่ยเราวิเคราะห์สื่อมาแล้วแล้วถ้าเกิดมีความผิดทางกฎหมายเราจะทำยังไงเราก็ร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสิครับร้องเรียนกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อที่จะให้ดำเนินการจัดการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสื่อนั้นหรือว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะมีส่วนร่วมได้มากกว่านั้นคือการผลิตสื่อที่มีความสร้างสรรค์มีความเป็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับเราเองกับชุมชนรอบข้างของเราเกิดขึ้นกับสังคมได้เราสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยการรณรงค์ก็ได้นะครับเราเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยการเสนอความคิดเห็นในการพัฒนาปรับปรุงนโยบายให้สื่อในภาพรวมเกิดการมีการพัฒนาแล้วก็เกิดประโยชน์กับคนในภาพรวมได้มากขึ้นนะครับนั่นก็คือ3ลักษณะ3เข้าของการที่เราจะมีความรู้เท่าทันสื่อนะครับ